สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่ พรุ่งนี้วันเดียวนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วง หยุดยาวกันแล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะหยุดมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการลาเพิ่มเติม เพราะว่า บางท่านเนี่ยช่วงระหว่างปีก็อาจจะแบบว่าโหมทำงานเพื่อที่จะให้ได้ เงินเก็บเยอะๆนะจะได้มีโบนัสเยอะๆ จะได้กลับบ้าน ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ ลำเนานะครับ กลับไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แต่หลายๆท่านนะครับ รวมถึงแอดมินเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังทำงาน ยังหาข่าวสารต่างๆ มารายงานให้กับท่านผู้ชมในอันที่จะเป็นประโยชน์นะครับ ทั้งเรื่องของมาตรการภาครัฐข่าวเตือนภัยนะครับ ในช่วงระหว่างเดินทางถนนหนทางเส้นไหนที่ติดขัด ก็ถ้ารายงานได้ก็จะเอามารายงานให้ทราบนะครับ ส่วนในเรื่องของ คลิปนี้นะครับแหมอุตส่าห์ใช้ไมค์ตัดเสียงแล้วก็ยังไม่วายนะ คือแถวนี้ก็จะมีรถไถ มีรถไถนานะครับก็คล้ายๆอยู่บ้านนอกยังไงพี่กลนะ เพราะนั้นช่วงนี้ก็กำลังที่จะมีการผันน้ำเข้าทำนาปังกัน อ่าส่วนในของคลิปนี้ที่แอดมินเตรียมมาให้ก็หลักๆนะครับ จะเป็นการมาสรุปว่าในช่วงเดือนมกราคมปีใหม่ สองห้าหกหก หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ทาง ภาครัฐเขามีมาตรการช่วยเหลือกลุ่มอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่ให้ข่าวปลอมหรือข่าวที่เอาตัวเลขมาหลอกท่านผู้ชม โดยคาดหวังว่าจะได้เท่านั้นได้เท่านี้ คือบางทีตัวเลขมันไม่ได้มีอะไรมากหรอก หรือถ้าพูดกันแบบ สั้นๆเลยก็คือมีมีใหม่ก็มติครม.เมื่อวานซืนนะครับ ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แค่สองร้อยบาทเท่านั้นแหละจบ กลุ่มอื่นไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ แล้วก็โครงการอื่นๆ ที่เป็นโครงการใหม่จริงๆเนี่ยก็มีแค่ช้อปดีมีคืน ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสหกเอ่ยเราเที่ยวด้วยกันเอ่ยก็ยังไม่เข้าครม.นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละกลุ่มที่ผมจะมาเน้นย้ำเนี่ย มีกลุ่มไหนบ้างนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชม ติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐเป็นหลักนะครับ ส่วนแอดมินก็จะนำข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐนั่นแหละมารายงานเน้นย้ำให้ทราบ เพราะหลายท่านก็เข้าไม่ถึงแหล่งข้อมูลจากภาครัฐด้วยนะครับ ส่วนอาการป่วยของโควิด ส่วนอาการป่วยของแอดมินที่ติดโควิดนะครับ เมื่อเช้านี้ตรวจกับคุณภรรยาก็ เหลือเพียงแค่คนละขีดเดียวแล้ว รวมกันก็ยังเป็นสองขีดอยู่นะครับ อ่าคุณพี่ใจฉันนั้นมีแต่เธอเนี่ยสวัสดีด้วยนะครับแหมชื่อเพราะมากนะอ่ะ ไปเริ่มมาที่กลุ่มแรกนะครับ ก็กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม สิบสามจุดสอง ล้านคนตามมติครม.ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ก็เคาะเพิ่มเงินช่วยเหลือพิเศษ ไม่เรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อเนื่องจากเกรงว่าจะไปซ้ำซ้อน แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยจะเข้าใจผิด เอาเป็นว่ามันเป็นเงินเพิ่มพิเศษ และเงินเพิ่มพิเศษนี้เนี่ยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียว ซื้อกับร้านไหนล่ะ ก็ร้านเดิมครับ ร้านธงฟ้าประชารัฐที่เข้าร่วมโครงการนั่นแหละ ท่านผู้ชมก็สามารถไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เลยนะครับ ในวันที่หนึ่งมกราคม ซึ่งถ้าจะสรุปให้อีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นเห็นตัวเลขชัดๆนะครับ ในวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยนะครับ เงินสวัสดิการ ใครที่ได้รับเงินสวัสดิการรูดซื้อสินค้าสองร้อยท่านก็บวกเข้าไปอีกสองร้อยก็จะเป็นสี่ร้อยบาท นะครับ แล้วก็ใครที่ได้สวัสดิการสามร้อยเงินก็จะเข้ามา อีกสองร้อยบาทก็เป็นห้าร้อยบาท เพราะนั้นก็จะมีอยู่วงเงินแค่นี้คือสี่ร้อยกับห้าร้อยแล้วก็ได้แค่เดือนมกราคมเดือนเดียว นี่คือวันที่หนึ่งสำหรับเงินที่สามารถเอาไปจับจ่ายซื้อของกับร้านธงฟ้าประชารัฐได้ ส่วนที่เหลือ ก็เป็นกลุ่มเดิมๆเรื่องเดิมๆก็อย่างเช่นเงินค่าพาหนะนะครับ เงินค่ารถไฟรางห้าร้อยรถทัวร์บขสห้าร้อยนะครับ กรุงเทพปริมณฑลก็รถไฟฟ้ากับรถขสมกอีกห้าร้อยบาทแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนวันที่สิบแปดเงินค่าน้ำค่าไฟก็ตามเกณฑ์ที่ท่านเคยได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการของผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เข้าบัตรสวัสดิการในส่วนของ อีมันนี่ อีกสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบสองมกราคม มีเท่านี้สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ส่วน เรื่องของค่าก๊าซหุงต้มที่ทางกระทรวงพลังงานโดยรัฐมนตรีโดยรองนายกรัฐมนตรีนะครับ เคยเปรยๆเอาไว้ว่าจะขยายเวลาช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งกับประชาชนที่มีบัตรสวัสดิการทั่วไปกับประชาชนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการ เขาบอกว่าจะช่วยอีกสามเดือนคือมกราคมกุมภามีนาแต่ยังไม่เข้าครม.นะครับเรื่องนี้ยังไม่เข้าครม.เพราะฉะนั้น ก็เอาเท่านี้ก่อน นะครับมีวงเงินเท่าที่แอดมินได้ได้รายงานไปเมื่อสักครู่ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ต่อไปครับวันที่สิบ มกราคมก็เป็นคิวของกลุ่มเปราะบางในสังกัดกระทรวงพม.นะครับก็คือกลุ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสามกลุ่มนี้ไม่มีเงินเพิ่มพิเศษนะครับ สามกลุ่มนี้ไม่มีเพิ่มพิเศษนะยกเว้นว่าท่านเป็นผู้สูงอายุท่านเป็นผู้พิการและท่านมีบัตรสวัสดิการอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคนละส่วนกันแต่อันนี้พูดเฉพาะกลุ่มเปราะบางในสังกัดกระทรวงพม.ก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน อันนี้ยังได้ตามเกณฑ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามช่วงอายุเหมือนเดิมนะครับส่วนผู้พิการก็ถ้าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมีบัตรผู้พิการก็รับ หนึ่งพัน เข้าบัญชีถ้าผู้พิการอายุเกินสิบแปดปีมีบัตรผู้พิการก็เข้าบัญชีแปดร้อยนะครับส่วนถ้าใครเป็นผู้พิการมีบัตร มีบัตรผู้พิการด้วยอายุเกิน สิบแปด ปีด้วย แล้วท่านมีบัตรสวัสดิการวันที่ ยี่สิบสอง ปลายเดือนเงินก็จะเข้าบัตรสวัสดิการอีก สองร้อย บาท ก็จะรวมเป็น หนึ่งพัน ก็เหมือนเดิมเหมือนเดือนก่อนๆที่ผ่านมาไม่ได้มีอะไรพิเศษก็เพียงแต่มาเน้นย้ำให้ทราบเท่านั้นเอง นะครับ ต่อไปครับโครงการใหม่จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการช้อปดีมีคืนครับอันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึง แอดมินจำวันที่ไม่ได้วันที่สิบห้าหรือสิบหกกุมภาพันธ์นี่แหละประมาณเดือนครึ่ง นะครับประมาณเดือนครึ่งก็ใช้สิทธิ์ กับร้านที่ออกใบกำกับภาษีได้ออกแวตได้นะครับซึ่งแวตหรือใบกำกับภาษีที่เป็นกระดาษเนี่ย สามหมื่น บาท นะครับแล้วก็แวตที่เป็น ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์อีก หนึ่งหมื่น อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็รวมเป็น สี่หมื่น บาท อ่านะครับก็รวมเป็น สี่หมื่น บาท ในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกหกอันนี้เป็นรายการช้อปดีมีคืนของทาง กระทรวงการคลังที่ออกมาตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนกุมภานะครับอันนี้เป็น มาตรการที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนะครับส่วนคนละครึ่งเฟสหกเราเที่ยวด้วยกันหรือเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ยังไม่มีณวันนี้ยังไม่มีนะครับส่วนการเยียวยาน้ำท่วมก็แอดมินได้รายงานมาอย่างต่อเนื่องตามที่เคยได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคำตอบที่ได้คือ ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่ตอบว่าคาดว่าจะได้รับเงินกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเดือนมกราคมก็อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะก็ต้องยึดตามที่เจ้าหน้าที่ตอบนะครับคือจะได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะตอนนี้เงินมันอยู่ที่สำนักงบยังไม่ได้มาที่ปภนะครับ ต่อไปครับนอกจากนั้นนะครับในช่วงเดือนมกราคมซึ่งก็ยังไม่ได้ประกาศวันที่แน่นอนแบบเป็นทางการนะครับ สำหรับการประกาศผลผู้ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี หกห้า ซึ่งจะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด กระทรวงการคลังได้แต่บอกว่านะครับจะมีการประกาศผลในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกหก ผ่านเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th ก็คือเว็บไซต์ที่เราไปตรวจสอบสถานะครอบครัวกันนั่นแหละเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมตรวจสอบเดิมถ้าขึ้นว่าผ่านท่านก็ได้รับสิทธิ์ก็เอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินธกสสาขาไหนก็ได้ไม่เกี่ยวข้องกับตอนลงทะเบียนถ้าตอนลงทะเบียนท่านอาจจะลงทะเบียนที่ธกส ตอนยืนยันตัวตนเนี่ยท่านจะไปเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยหรือออมสินก็ได้นะครับภายในสามธนาคารนี้ไปธนาคารไหนก็ได้ แล้ว ถ้าตอนลงทะเบียนเนี่ยท่านอาจจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ปัจจุบันท่านย้ายไปอยู่จังหวัดชุมพรสมมุตินะครับตอนลงทะเบียนอยู่ที่เชียงใหม่ปัจจุบันย้ายไปอยู่ที่ชุมพรถ้าประกาศผลออกมาแล้วท่านได้รับสิทธิ์ท่านก็บัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินธกสสาขาชุมพรที่ที่ท่านสะดวกนั่นแหละนะครับอันนี้แจ้งไว้เบื้องต้นก่อนนะนั่นคือเรื่องของการประกาศผล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปีหกห้าแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นว่าไม่ผ่าน ก็เดี๋ยวจะมีเมนูอุทธรณ์ให้ก็ กลุ่มอุทธรณ์เนี่ยก็คงจะต้องล่าช้าท่านอาจจะได้ได้อาจจะได้รับสิทธิ์ล่าช้าถ้าเกิดว่าอุทธรณ์ผ่านแต่ถ้าเกิดว่าอุทธรณ์ไม่ผ่านก็ต้องไปรอในปีต่อๆไปว่าทางกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้สำหรับการประกาศผลสวัสดิการแห่งรัฐถ้าทราบวันที่แน่นอนเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้ทราบก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าหลังช่วงหยุดยาวเทศกาลปีใหม่กลับมาทำงานวันที่สี่ที่ห้ามกราคมหกหกก็กระทรวงการคลัง คิดว่าไม่นานนะครับคิดว่าถ้ามันไม่มีเรื่องของเกมการเมืองไม่มีเรื่องของอะไรเข้ามาแทรกเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนก็น่าจะต้องเริ่มทยอยให้เข้าไปตรวจสอบ สิทธิ์ของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปีหกห้าได้แล้วนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบเป็นเบื้องต้นก่อน นะเช่นเดียวกันกับเดือนที่จะ เริ่มการใช้สิทธิ์ด้วยว่าจะเริ่มเดือนกุมภาเลยหรือเปล่าหรือจะมีดีเลย์เลื่อนขยับไปยังไงอันนี้เดี๋ยวรอทางกระทรวงการคลังประกาศที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับก็เช่นเดียวกันกับแอดมินนี่แหละ นะครับตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช ก็มีการประกาศนะครับหรือว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาใช้คำว่าพัฒนา ในการที่จะดูแลผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองในโรคต่างๆไอ้สี่สิบสองโรคน่ะ มันเป็น นำร่องในเขตกรุงเทพมหานครอันนั้นแอดมินยังไม่เอามารายงานให้ทราบแต่ในคลิปนี้จะเอามารายงานให้ทราบเนื่องจากผมเนี่ยเพิ่งติดโควิด นะครับเพิ่งติดโควิด สิบเก้า ไปเพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีสิทธิ์บัตรทองแล้วติดโควิด สิบเก้า ท่านสามารถที่จะ ไปหาหมอโรงพยาบาลใกล้เคียงก็ได้หรือถ้าท่านคิดว่ามันลำบากอาการไม่หนักอย่างแอดมินเนี่ยอาจจะเป็นไข้แค่คืนหนึ่งกับวันหนึ่งที่เป็นไข้หนักๆเลยแบบลุกไม่ไหวเลยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งที่เหลือก็จะอ่อนล้าอ่อนเพลียซะมากกว่านะครับ ก็จะสามารถเลือกวิธีการพบแพทย์ แบบทางไกลเรียกว่ารอรับยาฟรีที่บ้าน ย้ำว่าจะมีการส่งยาฟรีให้ถึงบ้านนะครับผ่านสี่แอปพลิเคชัน อันนี้เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสปสช.ก็ร่วมกับสี่ผู้ให้บริการด้านสุขภาพดิจิทัลนะครับดูแลผู้ป่วยโควิดผ่านบริการการแพทย์ทางไกลพร้อมบริการจัดส่งยาถึงบ้านนะครับ ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ หลักๆเลยนะครับครอบคลุมสิทธิ์รักษาพยาบาลดังนี้นะครับหนึ่งสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทนะครับหรือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมา สองสิทธิ์พนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีดก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสามารถเลือกลงทะเบียนเพื่อพบแพทย์ผ่านออนไลน์ซักถามและจ่ายยาตามอาการหากเข้าเกณฑ์ได้รับยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนู พิราเวียตามดุลยพินิจของแพทย์นะครับพร้อมจัดส่งถึงบ้านฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโดย ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือแอปพลิเคชันคลินิกให้บริการโดยบริษัทคลินิกเฮลท์จำกัดนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ เพราะว่ามันมีเว็บไซต์ที่สามารถกดไปที่บริษัทคลินิกเฮลท์จำกัดได้โดยตรงนะครับ อันนี้จะรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ เป็นกลุ่มสีเขียวไม่รับผู้ป่วยที่อายุ ต่ำกว่า สิบห้า ปี แล้วก็กลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ ก็คือ หกสิบ ปี แล้วก็ แปด โรคเสี่ยงนะครับ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอดไซน์คลินิกเช่นเดียวกัน นี่คือตัวทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ส่วนทางเลือกที่สองนะครับ เป็นแอปพลิเคชันหมอดีก็ให้บริการโดยบริษัท True Digital Group นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ให้ อันนี้จะรับผู้รับเฉพาะผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวนะครับ ก็ไม่รับอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และกลุ่ม หกศูนย์แปด เช่นกัน เฉพาะกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับ ต่อไปครับ สาม แอปพลิเคชัน Good Doctor Technology นะครับ อันนี้ให้บริการโดยบริษัท Good Doctor Technology ประเทศไทยนะครับ รับเฉพาะผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สีเขียวนะครับ ไม่รับผู้ป่วยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และกลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วก็เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น ส่วนตัวที่สี่เนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน Total Totally Telemed นะครับ Totally Telemed ก็ มี ไอ ดี ไลน์ นะครับ มีลิงก์ ไลน์ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์คอมเมนต์นี้เอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นข้อมูลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยตรงนะครับ แอปพลิเคชัน Totally Telemed เนี่ยนะครับ จะรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น กลุ่มสีเขียวแล้วก็กลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ ก็คือผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรัง โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง และโรคเบาหวาน และหญิงตั้งครรภ์ นะครับ อันนี้ไม่จำกัดอายุ ก็มีทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรสายด่วนด้วยสำหรับ แอปพลิเคชัน Totally Telemed นะครับ ก็ ในขั้นตอนทั้ง สี่ อย่างดังกล่าวนะครับ สี่ ช่องทางก็ให้รอเจ้าที่ติดต่อกลับเพื่อยืนยันตัวตน เพื่อเข้ารับบริการคัดกรองประเมินอาการเบื้องต้น แล้วก็ปรึกษาแพทย์ออนไลน์ให้คำแนะนำในการดูแลตนเองนะครับ แล้วก็จะมีการจัดส่งยาตามความจำเป็นให้กับผู้ป่วย โดยบางรายอาจจะได้รับยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมโนพิราเวีย ขึ้นอยู่กับอาการและดุลยพินิจของแพทย์ นะครับ เมื่อรับการดูแลครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะพูดคุยกับผู้ป่วยอีกครั้งเพื่อสอบถามอาการและแนะนำให้ผู้ป่วยดูแลตัวเองให้ครบ สิบ วัน ตามแนวทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เมื่อผู้ป่วยดีขึ้น แล้วก็จะออกจากระบบการดูแลได้นะครับ หากในระหว่างนี้ผู้ติดเชื้อมีอาการเพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งข้อมูลต่อให้กับสปสช.เพื่อนำเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องของการอัปเดตข้อมูลนะครับล่าสุดจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชนะตอนนี้ก็เอาเฉพาะพื้นที่นำร่องคือกรุงเทพมหานครส่วนหลังจากนี้ก็คงจะค่อยๆกระจายไปทั่วประเทศนะครับก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นส่วนแอดมินเองก็ ย้ายสิทธิ์นะครับผ่านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคือผ่าน ไลน์ แอดไลน์ของสปสชเสร็จก็ เข้าไปย้ายสิทธิ์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แอดมินจำได้ว่าแอดมินเนี่ยจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างด้วยแต่บังเอิญว่าขั้นตอนที่ผมถ่ายบัตรประชาชน ถ่ายสัญญาเช่าห้องซึ่งมันจะต้องใช้สัญญาเช่าห้องที่มีชื่อเรา นะครับว่าเราย้ายมาอยู่ พื้นที่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปที่ หนึ่งเขาเรียกอะไรล่ะส่งเข้าไปที่ไลน์ของสปสชนั่นแหละแล้วทีนี้มันส่งไม่ไปมันก็หมุนอยู่อย่างนั้นอ่ะผมก็โทรหาสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ให้แอดไลน์อันนึงแล้วก็ส่งข้อมูลไปใหม่แล้วก็หลังจากนั้นมาเจ้าหน้าที่ก็ไม่แจ้งผมเลยนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนล่าสุดผมติดโควิดผมก็ไปที่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนครชัยศรีพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่า มีทางด้านของ เอ่อเข้าไปดูในแอปเป๋าตัง นะครับเข้าไปดูในแอปเป๋าตัง Health Wallet มันก็ขึ้นเลยว่าสิทธิ์รักษา บัตรทองของผมเนี่ยขึ้นที่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นแล้ว แล้วเมื่อสักครู่นี้ผมก็เลยลองแอดไลน์ใหม่เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยมันพังนะครับเครื่องที่ อัดคลิปอยู่เนี่ยมันพังแล้วผมก็เลยต้องล้างเครื่องข้อมูลมันก็หายผมก็เลย แอดเพื่อนกับสปสชใหม่ ก็ปรากฏว่าเข้าไปเช็คแล้วออก เขาเปลี่ยนให้ผมย้ายสิทธิ์ให้ผมตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดธันวาปีที่แล้วก็ครบรอบประมาณเกือบหนึ่งปีพอดีก็มาป่วยโควิดเอาปีนี้พอดีก็เลยได้ใช้สิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคไปนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับทั้งหมดนี้เพื่อป้องกันข่าวปลอมด้วยจะได้รู้ว่าท่านอยู่กลุ่มไหนแล้วตอนนี้นี่ทางภาครัฐมีการช่วยเหลือมาตรการกลุ่มใดบ้างนะครับส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็รองวดที่สิบสองพรุ่งนี้นะครับคณะอนุกรรมการกำกับดูแลเกณฑ์กลางราคาอ้างอิงเดี๋ยวเขาจะประกาศให้ทราบก็ช่วงเวลาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ้ากรมการค้าภายในแจ้งให้ทราบก็ แอดมินจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้แล้วก็รอรับเงินในช่วงหลัง เทศกาลปีใหม่ นะครับเอาละครับท้ายที่สุดนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจาก Anews Time ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ยังอยู่กับพวกเราไปในที่ชุมชนไปในที่แออัดก็พยายาม safety ตัวเองนะครับกลับบ้านมาก็คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการทำความสะอาดล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อยนี่ขนาดว่าแอดมินแทบไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอยู่เฝ้าคุณแม่ยายแทบจะทั้งวันถ้าไปก็ไปตลาดแป๊บๆนะครับไปแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรไปก็ใส่แมสตลอดเวลาไม่ได้ประมาทเลินเล่ออะไรแต่บทจะติดมันก็ติดขึ้นมาแม้ว่าอาการมันจะไม่หนักแต่มันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียคุณภรรยาเนี่ยก็หยุดงานไปหลายวันเพิ่งจะเริ่มงานวันแรกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเห็นบ่นเพลียๆอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะด้วยความห่วงใยนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับสวัสดีครับ